สวัสดีครับ ผม Face to See You นะครับ มาพบกับการเรียนรู้โปรแกรม Microsoft Excel กัน วันนี้เราเข้าสู่บทเรียนที่ 21 แล้วนะครับ เกี่ยวกับ line chart เนี่ย line chart ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการพอตกราฟครับพอตเพื่อที่จะให้มองเห็น trend ว่า trend เนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงหรือมันสวิงขึ้นลงยังไง โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเทียบกันเป็นช่วงระยะเวลาแบบปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ค่าใช้จ่ายต่างๆ มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ เราก็จะมาพลอตกราฟเพื่อให้เห็นเทรนด์กัน เราไปดู basic กันก่อนเลย อย่างกรณีตัวนี้นี่นะ กรณีตรงนี้เราก็จะมี year นะครับ เป็นปี 2011 จนถึง 2015 แล้วก็มียอดขายต่างๆ ที่เป็นล้านนะครับ 14 ล้าน 40 ล้าน 30 ล้าน 25 ล้าน 26 ล้านด้วยกันนะครับ วิธีการคือเราคลุมครับผมคลุมเซลล์ ต่อไปเลือกที่ insert นะครับ แล้วก็มาที่ line ก็จะมีทั้ง 2 มิติ 3 มิติกันนะครับผม เราก็เลือกตรงนี้เลย with marker สังเกตว่ากราฟมันจะแปลกๆ เห็นไหมครับผม ตรงกราฟที่แปลกเนี่ย เนื่องจากว่าตัวโปรแกรมมันเนี่ย มันมองตัวเนี้ยเป็นค่าต่างๆ นะครับผม เป็นปีเนี่ยเป็น 2011 12 13 14 15 ตัวเนี้ยมันก็เลยพลอตขึ้นมานะครับผม มันก็เลยขึ้นเป็น years ขึ้นมา แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ years ตัวเนี้ยให้มาลงอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ วิธีการเราก็จะลบตัวแกน x ตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนครับผม ก็จะสังเกตได้ว่ายอดเซลล์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นปกติละ แต่ตรงนี้เนี่ยเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นปีนะครับ วิธีการคือคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ select data ในส่วนของ 1 2 3 4 5 ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนให้เป็น year นะครับ ไปที่ edit แล้วก็เลือกคลุมเป็นปีเข้าไป กดโอเคอีกครั้งหนึ่งจะสังเกตได้ว่าปีตัวนี้นะก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นยอดขายในปีนี้เราก็สามารถแก้ไขหัวข้อได้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราอยากให้มียอดมีค่าขึ้นมาเราก็ add data label นะครับผม ค่าก็จะขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือต้องการจะเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนแบบ เราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ ให้เราเห็นชัดๆไปเลยอย่างนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าปีแต่ละปียอดเป็นยังไง เทรนด์ลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร ต่อไปเราไปดูกันที่ exercise กันครับ exercise ตอนนี้เนี่ยเราก็มียอดขายเหมือนกันเป็นทีม A และทีม B โดยที่ก็จะมีปีนะครับผมขึ้นมาให้เป็นปี 2011 ถึง 2015 คล้ายๆกับหน้าเมื่อสักครู่ วิธีการคือคลุม รายการทั้งหมดตัวนี้ตามด้วย insert นะครับ แล้วก็มาที่ line line ตัวนี้เราก็จะดูอาจจะเป็น trend ตัวเนี้ย เลือกเป็น line with marker ละกัน คลิกตรงนี้ปุ๊บก็ขึ้นมา สังเกตได้ว่าค่าก็จะเหมือนเดิมตัว year ตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาละ เราก็ลบทิ้งโดยการคลิก คลิกตรงเส้นตรงนี้ครับ delete ออกไป ค่าตรงนี้เนี่ยถ้ามันใกล้กันเนี่ยมันก็จะเห็น trend ใช่ไหมครับ ต่อไปเราต้องการที่จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นปี เราดับเบิลคลิกเราคลิกขวาครับ แล้วก็ไปที่ select data เปลี่ยนจาก 1 2 3 4 5เนี่ยเปลี่ยนเป็นปีที่เราต้องการ กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ละค่าขึ้นมา จากนั้นเราก็มาเลือกครับผม เลือกว่าเป็นอย่างไร จากกราฟตรงนี้เราก็จะเห็นว่าทีม A เห็นไหมครับ ก็จะมียอดพุ่งสูง พุ่งขึ้นในปี 2012 แต่ต่อไปก็ค่อยๆ ลดลงนะครับในขณะที่ทีม B เนี่ยยอดก็จะค่อยๆ พุ่งขึ้นตลอด ก็จะทำนายได้ว่าทีม B เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็น่าจะดีเรื่อยๆขึ้นไปครับสำหรับตัว line chart ตรงนี้เนี่ยก็ลองฝึกทำดู แล้วถ้ามีติดประเด็นอะไรก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมลองไปฝึกกันได้นะครับ ก็ขอจบของตัว line chart เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามผมได้นะครับ Face to see you แล้วก็ช่วยกัน Subscribe กันที่ YouTube ได้ครับ แล้วเจอกันในบทเรียนต่อไปได้เลย สวัสดีครับ